ตอนนี้มนก็จะเอาเห็ดใส่ลงไปนะครับ เห็ดใส่ลงไปอย่างนี้เลยนะ อ่าไม่ถูกไม่ถูกมันมองซัวก็หยิบกินใส่น้ำจิ้มมาให้ มีซอยเสียงมีน้องดื้อเราก็มีเบาปังครับ สุกี้เห็ดอ่าอ่าเห็ด อ่าเอาดุมด้วยปังเอาเนื้อชุดคือไปกลุ่มเจ้ากันไว้ เออนั่นแหละ นี่ อ่าน้องจังนังก็ไม่ก็อะไรนี่ไหม
ดูเลยยอดิสนวันเลยก็
นี่ เออก็เสนอหวานหวานผักหวานมันนั่นแนวจังว่างก็
ตั้งกัน
ไม่เจองั้นเฮากินหม้อไม่ได้เกซี่นั่น
โอ้อันนี้ใช้ได้อย่าใช้ ผิด
อ่านั่น
ผิด
ทำเดียวไม่ถังนั้นก็รู้
ฮะ
น้ำจิ้มในบนจิ้มกินที่นั่นเออนั่นพอมาเสนอหวานกันที่นั่นจังว่าง นะครับหานั่งอะไรที่นั่งหัวนั่งมันหวานผักหวานมันถ้าหยิบกินเจอก็หยิบ นะครับสุกแล้ว
เปลี่ยนให้ใช้
น้ำหันน้ำมองเหรอต้องไหน ด่าใช้ก็เก็บสวย
มา เอานะ หวานออกมาเป็น สิบสองร้อยยาก็พูดถูกสิบสอง
พอมาสิบสองไว้ก็มาสีฟ้าก็เด็กก็
ก็บอกบ้าลูก
อืม
สวัสดีค่ะ
กินนะฮะ เย็บมือช่วง
อืม
นะครับน้ำจิ้มสุกี้ของเขา
ฮะ
เดี๋ยวกินน้ำซุปก่อนนะ แล้วก็จะมีเคียบควายแบบนี้ด้วย อืม ไพ่งกันนะมั้ง
กันนะ
น้ำจิ้มจะเรียกพี่กันนะ มาเฮ็ดแท้เนี่ย มาพี่ของมันได้มา ไม่ใช่แท้
อืม
นะ ชาน้ำกินกับสูฮานะ
ยุ่งโคตรขุนแดงอ่ะ
ชื่ออันนำลำ
อืม เนี่ย
ยังไงก็ปุ๊บ
อืม
ไข่ไก่เด็ดหนาลามแน่ตอกให้มาเตาๆเลยเบิ่นตอกใส่ดังไข่ดังไข่ที่นั้น
ค่ะตอก
เหมือนกันแหละ
นี่ครับ อือกันไฟนะครับพี่น้องเอ้ย อืมหันมนคนเดียวก็พอแล้วเนาะ ร้อนมากเลย ตักเสือบานมากินกันทั้งในก็ไหลรู้เนี่ย นะครับ แล้วหมุนก็จะใส่เห็ดละโงกลงไปด้วยนะฮะ มาวิ่งไว้ให้กินเห็บก็เห็บต้ม แต่น้ำหนังแล้วก็ไม่กินก็แล้ว เห็บเห็บกินหนูแล้วโอ้โหไปเลยเบิดเทอมาก็ นะฮะ
กูอันก้นหน่วยว่าเนี่ย
จะดังโต๊ะคงนาน้ำดุกไอ้มนของล่ะ
เออจือฮัม อ๋อ
มาสวย
หอยอ่ะเทียบ
เห็บเห็บ
ยัง อืม
น้ำจิ้มมันไม่ในหวานไม่เลยเมื่อกี้
มันหนาขึ้น มีเต้นนั่นเนี่ยทางไหนเนี่ย
อืม มันเสื่อมใช่ไหม มันเจ๊กลมอ่ะ มันมันถึงมีน้ำอีกกับบางทีก็ แล้วพูก็ให้หวานได้ เจ๊ได้ขึ้นน่ะ อืม
ยายสวยแล้วไหม หาน้าหลงอ่ะ
อืม กินแบบร้อนๆครับ กินได้กับหวานมาตักกินน้ำน้ำมากค่ะ
ไม่ได้หนอนเนี่ย
อืม ครับ แคบควาย แล้วมันถ่ายทุกคนไม่ได้ให้เด็กๆก็กินอยู่ข้างๆอ่ะ อืม
เข้ามานั่งนั่น
มาอยู่มันจะออกไปหมดเลยเหรอฮะบินอย่างนั้นน่ะตักมาเหรอ เนี่ยตั้งไหนก็เลยมา อืม
ให้เลย
อืม ใจมาใส่ไพ่ตั้งไหนก็ใส่ตั้งหิมเลยอืม นั่นมันจังใส่กูก็ ให้มันก็มันจะอ๋ออินก็แล้วอ่ะ
เดี๋ยวดิ
อืม
เดี๋ยวดิตักหนังถังมันอะไรทำอะไร
อืม ถามหรออืม
เอาไปมันก็ไม่
นะครับ ไม่มีเนื้อสัตว์เลยนะครับสักนิดเลย อืม เขาสั่งตั้งมามาประมาณก่อนมา อืม อืม ครับ อืม เดี๋ยวครับ ยังไม่อิ่มนะครับเดี๋ยวลาพี่น้องไปก่อนครับขอบคุณครับพี่น้องกดใจกดไลค์กดแชร์ให้มวลเป็นกำลังใจเลยนะครับ